มาเจอเจ้าถิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยอยู่ไผอยู่มันสบายดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคนอย่าเข้าไปสิ
อืม
โอ้ย พอกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
จนได้
สีเซาะอยู่พี่น้องก็จะบอกให้มันเข้าไปนะ ข้าหน้าหัวมันนี้มาหาอัดข้าหน้ากับลุงเทน
อืม
นี่
สวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับผมยามเย็นกี่โมงไง
ก็ สี่ห้าโมงเลยได้ลุง
ว่าไวแต่
ปานาตะเวนยังห่อนคักๆเลย
ครับ
ผู้หัวเฮาปฏิห้าโมงพากันไปเซลๆผู้มันสิไปแล้ว
มาแล้วบ่
เด้อ
ไปไหนอีก
จาก
ไปหาแนวกินนี่บ่
ค่ำปสิไป
อืม
สบายดีอีกเทื่อนึงพี่น้องมื้อนี้ก็ ลุยอีกแล้วสองเคยเนาะ โอ้ลุงสิกลับไทยประเทศกระเต็กเร่งงานพี่น้องเอ้ย
ได้นะเนี่ยกลับไทยมาให้ผมพักผ่อนเลย
ไม่ให้พักผ่อนเลย สองคนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกับลุงเพิ่นเนาะ ลุยลุยพี่น้อง เอาสิได้ขุดก็แล้วตัวนี้มองงูเขานี่
<laughs>
สั่นมันสิหัวนี่แล้ว
เอาเจ้าของที่เข้ามา
สบายดีพี่น้อง
ไล่เจ้าของที่ออก
นี่อันย้อนย้อนนี้แล้วมันจังหัวนะ งูมันชี้ได้ลุง
บ่
เอองูนี่แล้วเฮ็ดให้น้ำหัวดี
<laughs> ใช่บ่
มันอัน
ทำบาปกัน
เออมันชี้อะไรได้
บ่
คันมีงูตกกัน งูตัวเหลื่อมๆนะเห็นกระเต็ก
อืม
เห็นกระเต็กอันนั้นนะน้ำนี่โว้ย
มันมุดบ่
มันมุด ต้องขุดก่อนเลยพี่น้องสั้น คันเฮาอัดน้ำบ่อยู่คันเฮาบ่ขุดเฮ็ดใหม่ แนวใดก็ได้ ไปเด้อไปเด้ออยู่ไผอยู่มันหอดย่ามเลยพี่น้องเอ้ยหอดย่ามลงหน้าอีกแล้ว
ครับ
ไว้อันนี้คือว่าห้องก็เลี้ยวเขานี่เนาะลุง
อืม
เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จไม่ถึง
ไม่กี่เดือนเองที่ไหน
เออไม่กี่เดือนเอ็นเอาอีกแล้วถึงเวลาอีกแล้ว
แล้วเวลาทำอีกแล้ว
ตอนยังเด็กนั่นนะ คือว่าเพื่อสิได้เฮ็ด
กว่าจะได้ทำกว่าจะได้รอเล่นน้ำ
แม่น
เล่นน้ำนานะไม่ใช่เล่นน้ำอะไรนะพี่น้อง
เออนินน้ำหน้าแล้วก็เล่นน้ำมัน
ทีนี้ก็คันแล้ว
ฝนตกเนาะ
คัน
ฝนตกคือว่าคักแท้
คันนะสิทีเนี้ย
เออคันแต่ว่ามัน คักโดนะ
อืมสนุกดี
สนุกดี บัดใหญ่มานี่ โอ้ย
ไม่อยากเลย
ไม่อยากเลยมันมาสนุกเลย
ไม่อยากจะมาใกล้เลย
ป้าตัวมันเห็ดใหญ่ขนาดเลย มัน หัวใหญ่ขนาดเลยลุงเลย
บอก
ขาดตลอดได้เลยนี่นะลุง
เอ้าทำไมงั้นนะมันเจาะตลอดบ่
บัดดำมาแล้วมากอะขาดอีก ยังกระเต็กบัดนี้ดินอยู่ไกลผู้อยู่เดินผู้
เอาจากเดินมามา
ใส่รถเข็นมาเพื่อสเต็มเป็นสิบรถเข็น
อืม
อันนี้ยังว่ายามนี่มันยังว่าเอาขี้ดิน ขี้ดินในไฮ่นาเนาะ
อืม ถึงเวลานั้นก็เอาไม่ได้แล้วดำนาแล้ว
เออดำนาแล้วเอาไปได้แล้ว
ต้องเอาน้ำมาทีใหม่
เตรียมไว้พี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วกันพ้นตกมาอีกเทื่อสองเทื่อนี่กะ สิได้ไถนาไถหุดนาสิได้ตกกาแล้วบัดนี้
อืม
สิได้ลกหน้าลีเลยแล้วบาดนี้
นายบ่าวศิลป์เป็นคนจัดการรอ
เดี๋ยวลุงค่อยมาเกี่ยวเนาะ
ครับ ปีนี้งบน้อยบอกทำนาไม่หลายที่หรอก
โอ้ย ปีนี้เฮ็ดหน้าบ่หลายพี่น้อง
ต้องไปดูก่อนว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า รดน้ำท่ามันไม่ดีนะ
แม่น น้ำท่ามันไม่คือเลยห้อย เขาก็บ่ได้หลาย ลงทุนหลายก็ได้เขาน้อยก็บ่คุ้มเสียเหือเสียแห้ง มีแต่เสียกับเสียคือว่าแหละ
อืม
ไปไป
ออกยัง
ยังลงผมกำลัง กำลังจะไล่มันไป ไปอยู่มันไหมไปอยู่มันไหม ไปหัวสู้สู้
นั่นนั่นนั่น
ไปอยู่ไปอยู่มัน ไปเลยไปเลย
นั่นสู้คืนนั่นน่ะ
กูบ่ได้เฮ็ดใส่เจ้าข่อยบ่ได้เฮ็ดใส่เจ้า
นั่น
ไปไหมเอา <laughs> สู้สู้ ไป
มันไม่ไปมันจะไปทินมันอะไรเปล่า ว่าน่ะ
ไล่มันหนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันจำเป็นเนาะ
อืม
เฮาก็บ่ได้อยากไล่ดอกแต่มันจำเป็นเพราะว่ามองนี่เฮาสิไปป้าน เฮ็ดหน้า สั้นก็สิบ่ไล่มันดอก
มันจะไม่ไปสิ
คันนั้น ยังลุง
มันไม่ไปไป
เออมันบ่ไปนี่แล้วมันจังเฮ็ดให้น้ำหัวนะ
ที่เขาอยู่ตรงนั้นเอง
เจ้าน้อยมันก็มาชี้อีกแล้ว
ที่เขาอยู่ตรงนั้นเอง
<laughs> ไปซะไปซะ ไปหาอยู่หูไหม ไปอยู่หน้าประดำผู้เด้อ
อืม
<laughs>
เนี่ยกกขามนะ
เออ
สบายจะตาย
เย็นเนาะ
อืม
ชีวิตชาวนาพี่น้องเอ้ย ฮอดฤดูเฮ็ดนาเลยก็ต้องเฮ็ด
ดีเริ่มเป็นดินทราย
อืมเฮ็ดซ้ายอืม
มาดินข้างบนมันยังอ่อนอยู่
โดย
น้ำมาแรงข้างล่างนี่ก็หักเหมือนเดิมแล้วเนี่ย
หักลุงเอ้ย มันน้ำมาแล้วมันรับน้ำหนักบ่ได้แถวนี้มันมาจากลายหม่องเด้ผู้ มาจากทางเทิงผู้โทษที ทั้งหน้าเฮาผัดค่อยก็มู
ใช่
แล้วมันนำรับน้ำหนักบ่ได้
เนาะ
เออ ทางเทิงมันผัด สูงผัดมันลายหม่องน้ำมา มากับข้างหน้ากับขาดคือกระทึก หน้าเขาเจ้าผู้อยู่เทิงเลยใครนี้
อืม
มันก็บ่ค่อยขาด ของห้าพันหน้าอยู่ลุ่ม จำเป็นและแนวหน้าอยู่ลุ่มหมู่เนาะ
ทำไงได้
ไม่ได้ หน้าเราอยู่ลุ่มเอง
แต่มันก็ได้อย่างเสียอย่างอย่างว่าแล้วนะ
อืม
ว่าเรารับน้ำได้มันก็ได้น้ำดีกว่าภูเขาข้างบน
อืม
มันมีน้ำเก็บกัก พอจะได้น้ำขังอยู่
โอ้ย
มันไม่ดีที่ว่า นั่นแหละ
มันชอบขาด
เพราะน้ำมันโซ่แรงเกินไปมันต้องใส่ท่อมันไถ
มันลงมาแล้วมันบัดพ้นตกแล้วมันอือลงมาบาทเดียวดิ
ครับ
มันขาด
แถวซ้ายก็ไถแถวซ้ายก็ใส่ท่อเอาบ่
อย่าลง
ใส่ท่อรับตามคันนาให้น้ำไหล
มันจังสิบ่ขาดบ่
ครับ
ดินชายมันผัดบ่อยู่ได้ใช้ท่อก็ได้
อย่างท่อสี่นิ้วเราเนี่ยบางอย่างน้อยมันก็นั่นได้อยู่
มันก็พอทุเลาเนาะ
ใช่มันก็พอจะช่วยได้ อืม มันมีไอ้รูใหญ่อันหนึ่งไง
ได้ลุง
ข้างไหนไม่รู้
เดี๋ยวเลาะหา
ตรงนี้แหละที่ว่า ข้างบนนั่นบอก
จักว่าแม่จักน่าสิทั้งเทิง
ที่ว่ามันขาดมาเลยนะ
เออมันทั้งเทิงคือว่า แถวนี้
นั่นแหละ
มันสิมีแต่แถวนี้แหล้วปลูกขาดลาย
อืม
ใช่แต่มันดินอ่อนเนาะ
ครับ
ฝนตกสองเถื่อแล้วกันเถื่อแรกนะมันยังสิบ่อ่อนปะนี่ อันนี้ห้องเถื่อกับใครแน่ ดินมันอ่อนเลยพี่น้อง
ยังคืออยู่
เอออยู่ แต่คันโง่ควายมาเหยียบดูกับมุ่นเด้นี่
เพราะมันยังไม่แข็ง
คันพ้นบ่ตกนะ
อืม
นี่มันบ่แข็ง
ดินมันเซาะเอามาหมดเลยไหมเนี่ย
โอ้ย คันเห็ด มีหมูเห็ดเนาะคันว่าแล้วก็มีหมูเห็ดมันก็ ม่วนแน่เมื่อยกับใครแน่มีปูงปากหมูจ้า คันเฮ็ดผู้เดียวนะ
ทำคนเดียวสิ
มันจะแม่นว่าเมื่อยคือว่า
ยิ่งอากาศร้อนยิ่งเหนื่อยไปนะ
แม่น
มองไปทางนี้ก็หายคนทางนี้ก็หายคนมันยังไงไม่รู้หรอก
เออ ขนาดเฮาเลี้ยวไปนี่ยังบ่มีไผเนาะลูกเนาะมีแต่เฮาสองคน
อืม
ใครแน่พี่น้องมีหมูปากหมูจ้าบัดลุงเมื่อนี่ก็
เราก็จัดการคนเดียวเลย
เงียบเงาแล้วบัดนี้ เงียบเงาเลยแล้วบาดนี้พี่น้องเฮ้ย
อืม
ใครแต่แบบของลุงมันสิปักได้เวลาคันมันเป็นอันนี้กันเนาะ
หน้ามันใหญ่
เออ อันนี้
มันเต็มไว้เรื่องเรื่องอ่ะ
เต็มไว้ มันคักเลยนะ
อืม
อันนี้มันได้หน่อย
แล้วด้ามยาวมันดีตอนนี้แหละที่เราจับเหวี่ยงอะไรมันไม่นั่น
โดย
ไม่ต้องใช้ออกแรงมาก
นี่แหละพี่น้องไผบ่เคยเฮ็ดนากับเบิ่งเบิ่งเขยหล่ากับพ่อลุงเทน เฮ็ดให้เบิ่งคู่ปี ปานไห้ปานนา ไถนาดำนา
อืม
โลกาดำนาแต่ลุงเพิ่นสิได้มาแต่ช่วงเกี่ยวข้าวเนาะลุงเนาะ
ครับ
คันดำนานี่เพิ่นบ่ได้มา
ทำงานกับนักเรียนเข้าเรียนพอดีแล้ว
แม่นช่วงนั้น น้องน้ำน้องเทนสิไปเข้าโรงเรียน คันช่วงช่วงปิดเทอมคือเกี่ยวข้าวเนาะลุงเนาะ
ครับผม
กับช่วงสงกรานต์
ใช่แล้วค่ะ
สงกรานต์นี่ปิดเทอมยาว
ช่วงนี้แหละเนี่ยที่มาได้มาเนี่ย
แม่นช่วงนี้เลยพี่น้อง สิ เดือนปลายบ่ลุงปิดเทอม
ครับ
ปกติช่องเดือนผู้ประจัก คือว่าปิดเทอมซ่าก็มู่บ่ในโรงเรียนนะ
ใช่แล้ว
อืมกระสั้นนี่สิประมาณ เป็นสองเดือนพู้นแหล้วเนาะคะแม่นนะเนาะ
ครับ
ช่วยกันพี่น้องเอ้ย คันบ่เมื่อก็บ่ได้แล้วเนาะอนาคตของลูกต้องมาก่อน ใหญ่มาจะสิมีงานเฮ็ด มีงานทำ คันเฮียนจบสูงเลยกันเนาะลุงเนาะ
ครับ
ยังที่ไล่ก็มหกเนาะ
อืม
วุฒิมหกซะ พอสิได้ มีงานมีการเฮ็ดแน่ มีอันใบประกาศเด้มีใบมีวุฒิ มีใบวุฒิวุฒิบัตรบ่ว่าบ่เป็น
ไป ประกาศนียบัตร
เออใบประกาศนียบัตรพี่น้อง
ตากวุฒินั่นแหละพูดง่ายๆเลย
เนาะมสามก็ได้แต่ว่าลุง มีบ่วุฒิมี
ได้ขั้นต่ำก็มสามหรือว่า
มสามน่ะถือว่าได้เนาะ
ครับ
มสามเลยก็
แต่ทุกวันนี้เขาเริ่มบังคับแล้วให้จบมหก
อย่างต่ำเนาะ
ครับ
อย่างต่ำจบมหก คันจบมหกนี่ตอนนี้เทนจากมปหยัง
ขึ้นปห้า
ปห้าปห้า สมมุติปีหน้าเนาะปห้าเนาะ
ครับ
เมื่อเมื่อนี้เนาะเมื่อนี้กับเขานี่เป็นปห้า
ใช่ปีหน้าก็ปหก
ปห้า เมื่อนี้ปห้าบ่เมื่อนี้ลุงเออ
เมื่อนี่ปห้า
ปห้าปหกแล้วก็มหนึ่งมสองมสามมสี่มห้ามหกยังอีกแปดปี
ใช่
จังสิจบมหก
แต่ปีลุงก็ห้าสิบพอดี
ห้าสิบพอดีบ่ลุง
อืมอีกสิบปีไง
เอ้ย
อีกเจ็ดแปดปีอะ
เอ้ยเจ็ดแปดปี เกือบห้าสิบ
สี่สิบแปดสี่สิบเก้าเหมือนเดิมเลย
อ่าสี่สิบ สี่สิบกว่าปีเนาะ
ครับ
ถือว่ายังไม่แก่ลุงเอ้ย
ยังไม่แก่ป่ะ
โอ้ยยังคู่มือนี่ คนแก่นี่เขาว่า ประมาณ หกสิบห้า
อ๋อ
เขาจังสิว่าเฒ่าเด้
ยังไม่ได้กินในนั้นหรอ
ยังไม่ได้กินยัน
เบี้ยคนชรา
เออเบี้ยคนชราเลย หกสิบบ่รู้หกสิบห้าเดี๋ยวนี้เขาเอานะลุง
ฮะหกสิบหกสิบห้า
หกสิบห้าบ่
หกสิบเออหกสิบห้าขึ้นไปถึงจะเกษียณ
เออตะกี้คือว่าหกสิบเนาะ
ครับเกษียณ
แล้วเขาเลื่อนบ่
เมื่อก่อนหกสิบตัวนี้ขึ้นหกสิบห้าแล้ว
เออ หกสิบห้าเนาะ จังสิเป็นผู้
ขนาดราชการยังเพิ่มมาอีกทั้งห้าปี
อืมจะได้ทำงานม่วนๆเนี่ย
จะได้คุ้มหัวไง
เดี๋ยว
ได้ได้กินบำเหน็จมานานเยอะหน่อย
โดย เออพูดแล้วลุงของเฮาคันมันขาดนะพู
ไหน
ให้นะ
บอกว่ามันขาดหน้าใหญ่
ติดกับหน้าเขาเจ้านะไปใหญ่คักตัวนะยันแต่ว่า ยันแต่ว่าบ่ใหญ่เนาะ พี่น้องพูดแล้ว ยังอีก เศร้าปีลุงเอ้ย ยังสิได้กินเงินบำนาญเศร้าก็ว่ากว่าอีกได้ ยังบ่เฒ่าดอกลุงยังเศร้าไป
แต่มันจะอยู่ไม่ถึงนั่นนะสิ
ตอนนี้สามสิบเก้าเนาะ
ครับ
สามสิบเก้าอีกสิบ
อีกแปดปีก็สี่สิบแปด
อีกสิบอีกยี่สิบปีก็เป็นห้าสิบเก้า
ใช่
อีกยี่โอ้ยี่สิบหกปี ถึงจะได้กินนะ
นั่นแหละ
ยังอีกยี่สิบหกปีว่ายังบ่เฒ่าลุงยังบ่เฒ่า
โอ้โห
ยังอีกยี่สิบเอ็ดปีจังสิหกสิบจังสิเฒ่า
จะอยู่ถึงไหมล่ะ
โอ้ยถึง
ฮะ
ถึง
ตัวมันจะมาอยู่ไม่ถึงหกสิบนี่สิ
ขนาดผมนี่จะอยู่ร้อยห้าปีพุ่น ว้าวเล่นว่าหัวพี่น้องเลย
เอาแต่ร้อยยี่สิบก็พอแล้ว
ร้อยยี่สิบบ่ พี่ลุงของแท้เลย ปอดลูกใหญ่ขนาดตัวนี้ โอ้ย
เอาแค่ร้อยยี่สิบปีก็พอ
ร้อยยี่สิบบ่ลุง นี่เลยพี่น้องเอ้ย เอาปองนี่พี่น้องบ้านนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้แน่เนาะ โอ้ย ขาดคู่ปีแล้วนี่ก็ได้
แล้วมันจะไม่ได้กินบำเหน็จบำนาญเขาสิ เพราะมันหมดเวลาแล้ว
ตั้งตั้งยี่สิบหกปี
อืม
เยอะ จนเกินเนาะ
นี่ยี่สิบกว่านี่สี่สิบกว่าปีแทบจะไม่มีแรงเคี้ยวข้าวแล้วจะยังไม่ถึงสี่สิบเลย จะหมดแรงแล้ว
โอ้ย คือเป็นอย่างซี่อันนี้ ผมว่าพอดีคำนะตัวนี้ เพื่อสิเต็มนี่
นั่นแหละเคลียร์ตัวนี้ให้เป็นสี่เหลี่ยมก่อนเป็นร่องเลย จะได้อัดเข้าใหม่
นี่บ่ลุง ไปลองบ่
นั่นแหละให้มันเสมอเลย
อ่านี่ก็ได้ลุง
นั่นแหละ
เดี๋ยวว่าเขาต้องให้มัน
มันจะได้ละ
บ่ให้มันโกนได้มันยังเต็มมันยังแน่น
อืม
สั้นเนี่ยมันบ่เข้าในเด้
อืม
เดี๋ยวมันจะไม่
ต้องให้มันเสมออย่างว่าแหละ
แม่นสั้นมันบ่เข้าในมันสิบ่แน่น ดินบ่เข้าเต็มนะนะว่าเลยก็ได้
อืม
นี่แล้วเขาก็เอาค่านี่
เรื่องของเรื่องมันจะไม่นั่นนะสิ หมดดินไปหลายเติบเลย
โอ้ยบ่ให้เว้าดีนะ ตัวพวกมันตกมาขาดอีก
ขาดทำไงก็ขาดว่ะ
ดินมันบ่ค่อยดีฝนตกก็ขาดโลด
อืม
คือว่าอยู่บ้านนะคือว่าทนแน่ คันหน้าคือว่าแต่เห็น ดินอยู่บ้านมันบ่คือกันเนาะ แต่ละหม่องดินมันบ่คือกัน อ้าวบ้านนี่ คำจึกโลดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ รับรอง เพื่อสิเต็ม
แต่นั่นนาครับ
แม่นลูกเอาดินเข้าไปได้ ดินเขา
มันก็ไหลจากของเขาแล้วมาของเราด้วยเหมือนเดิม
เอาแต่ของเรา ผู้ลุงก็อยู่ผู้ผมพูดบ่เคย ส่วนยังทางนั้นยังว่าส่วนเคยเนี่ยส่วนนั้นมันง่ายเนี่ยทางใดกันเนาะ
อืม
ดินทรายครับแต่ดินทราย กูแต่ว่าน้ำเต็มเล่นดินทรายเอาลงไปแล้วมันแตก
อืม
มันแตกนี่น้ำเต็ม มันบ่คือดินหญ้า ดินหญ้านะมันเป็นก้อนปึ๊บปึ๊บลงโลด มันบ่คือสวน น้องเอ้ยมันบ่คือสวน ขุดอยู่ปุ๊บปุ๊บก็บ่เต็ม เต็มลงให้ลงหน้าพี่น้อง ความเมื่อยมันก็สิต่างกันได้ตอนนี้มันก็ยังบ่เมื่อยปานใด
อืม
บัดเกี่ยวข้าวผู้ใดมันสะสมนะลุงเนาะ
ครับ
แต่ว่ามีแห้งนะนึงเกี่ยวข้าวก็ฮู้ว่าแล้วเด้
อืม
ว่าฮู้ว่าแล้ว ตอนนี้ก็คิดไปแล้วก็เมื่อยแบบว่าโอ้เพื่อจะได้เกี่ยวเพราะว่า
อืม
ยังเฮิงแท้
ก็ดำเสร็จถึงจะดีใจมีแรงหน่อย
แม่นดำเสียดนะสิใครแน่ ได้พักผ่อนตืม ยามเกี่ยวแล้วอีดับบ่า นี่แหละชีวิตชาวไร่ชาวนา คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน คันบ่มีไผเฮ็ดจักตี้ข้าวก็สิราคาแพงนะ
อืม นำเข้ามาจากนอกก็ไม่ได้นะทีนี้
โดย ราคาก็สิแพง พ่อแม่พาเฮ็ดเนาะ
อืม
จังได อยู่บ้านลุงยังว่าว่านเอาบ่ลุง
ครับผม
ไทยกับจ้างเขาไทยเนาะ
จ้างไถ
อืมไร่เท่าไรลุงหมดแต่ละปีหมดเท่าไรค่าจ้าง
ไร่ละห้าร้อยหกร้อย
อืม
ก็ประมาณสองสามพัน
ทั้งหมดนะบ่ เออ
นี่ก็
ก็บ่ได้แพงเนาะลุงเนาะ
หักแต่ค่าปุ๋ยอืม
อืมธรรมดา ปุ๋ยหมดจักสอบปุ๋ย
ถ้าตามกับสี่ห้าสอบเหมือนกันแหละ
เออก็ใช้ใช้เต็มที่เนาะ
ครับ
ใช้เต็มที่
ก็นามันมาเยอะมันแค่ที่ เราทำมันแค่แปดเก้าไร่เอง
อืม แต่น เขานี่เขาปลูกนี่เขาจะคลองบ่รู้ไปชื่อเขา
ซื้อเอาพันธุ์มันของข้าวของเราด้วยไปซื้อพันธุ์มาใหม่ด้วย
อืมคันเขาจะเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนเขาก็ชื่อเอาเนาะ
ครับไปซื้อเอามาใหม่
คันเขาบ่จะเปลี่ยนกับทางเขา
ใช่
เออเก็บไว้เองบ่ลุง
นั่นแหละเก็บไปเอง
อืม
ไว้ทำอย่างนี้แหละมันเก็บไปทำ
ไว้ทำพันธุ์เนาะเหมือนกันเนาะ
มันปีหน้าอย่างนี้แหละ
โดยเก็บของเจ้าของไว้ทำพันธุ์ คันอยากเปลี่ยนแล้วก็ไปชื่อเอาจากโรงงาน
ครับ
อืม มันก็คือกันทั้งที่ แต่ข้างบ้านนี่ บ่ค่อยบ่ค่อยได้ชื่อรอกพันธุ์เขา
อ๋อ
มีแต่เปลี่ยนกัน
ไปแลกเอาก็เปลี่ยนกัน
เออไปเปลี่ยนกับญาติพี่น้อง บอกเขาเอาไว้ให้เด้อเขานี่งาม เขาก็เอาไว้ให้เขาก็ แต่เอาเดี๋ยวเอาเขาเขาไปเปลี่ยน เอาเขายังก็ได้ไปเปลี่ยน
อ๋อ
นอกจากขั้นเขาว่าอยากได้เขาปลูกของเฮาก็เอาเขาปลูกไปเปลี่ยนเขา ขั้นเขา บ่อยากได้ก็มีแต่เอาเขาไปให้เขาเจ้าซื้อ เขายังก็ได้ บ่บ่บ่เคยบ่เคยได้ชื่อนะ
อืม
มีแต่เปลี่ยนกัน ทางนี้ที่ แลกกันพี่น้องเลยบ่เคยบ่เคยได้ชื่อ การทางคุณชื่อเนาะลุงเนาะ
ครับ
ชื่อจากโรงงานเลย ชื่อจากโรงงานก็ดีนะนึงเขามันสิบ่แซม
เพราะเขาคัดมาให้เรียบร้อยแล้ว
เออเขาคัดเขาพันยังก็คือพันนั่นโลด
ครับ
อันนี้ก็มีได้หมองชื่อก็ได้
อืม
สอบละเท่าไรสอบละพันบ่ พันพันปลายนี่แหละคือว่า
พันหนึ่งพันสองแล้วแต่แล้วแต่ข้าวด้วยนะ
ชื่อจากโรงงาน โดย กันข้าวแซ่บมันก็แพงเนาะ
อืม
แบบพัน พันแซ่บมันก็แพงคือกันตรงนี้ เห็นบ่ หมดบักหลายยังบ่ทันเต็ม เพื่อจะเต็มโอ้ย พี่เขตพี่ลุงเอ้ย
อืม
ทีมมาทางไกลก็ลุงบาด ตัวนี้มันสิโจโก้กว่ามันสิถิ่มบ่ฮอด
จะไม่ถึงเลยสิ
ทีมพันล้นเนาะ
อืม
ต้องแปะทั้งลุ่มก่อนคันนี้ลุงเอ้ย แปะทั้งลุ่มขึ้นมา
ตะโกยตัวนั้นไป
โกยตัวนี้บ่เออแปะไว้ก่อนยังโกยลง
อืม
ถ้าสั่นบ่ได้คือว่า มันแตก
มาตะโกยตัวนี้ไปข้างหลังก่อน
โกยตัวหนานี่เนาะ
อัดข้างหลังให้มันแน่แล้วแล้วโกยทิ้งตัวนี้จะได้นั่นเลย
ให้มันได้ที่ก็เนาะ
ครับ เรายิ่งไกลเราจะส่วนไม่ถึงนั่นนี่
ใช่แล้ว
งัดไม่ถึงอ่ะ
กินไปกำลังจะเทิงกับแตกแล้วมันก็ไปตัวทีมันก็บ่เต็มจะเครือ
ครับ นั่นแหละ อัดไปข้างหลังก่อน
สามเฮาอยากเอาเนาะ
นั่นแหละ แล้วเราทีหลังก็โยนลงใกล้นี่เลย
โดย
ได้ง่าย ฝนแรงมากับพังเหมือนเดิมเลยนี่
พัง
บอกแล้วจะบอกทำไมเอานะมา
เอาไม้เนาะ
ไม้ก็ได้เอาท่อก็ได้มาใส่ ให้มันไหลอ่ะ
ท่อมาขนาดของเขาเจ้าท่อใช่ท่อด้วยนะ
บอก
ท่อไม้ไผ่นะยังพัง
อืมพังแต่มันก็ว่ามันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อืมมันยังบ่ใหญ่
อันนี้มันโซะกินหน้าดินไปหมดเลยนะ
มันบ่ใหญ่ท่อของเฮา
ครับเพราะเรามันโซะกินหน้าดินหมดเลยนะเนี่ย
แต่คันเฮาใส่ท่อลงเธอมันนั่นซอตามพื้นเนาะอัดยากเลยลุงเอ้ย
บอก
โอ้อัดมันบ่อยู่บ่นำหัวนะ
อ๋อ
มันอัดยากมันมันมันได้บังแต่ทั้งเทิงมันเด้ ได้บังแต่ทั้งหน้าท่อมันบ่เข้าทั่ว ยากคือกันบัดเวลา เวลานำหัวนะมันหัวดีทางนี้กระปูมันจากเจาะพืช
อืม
กระปูเยอะ
อืม
ทั้งผู้กระปูขลายอยู่ลุง
เยอะ
เยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ เรื่องใคร รู้สึกว่าไม่ใช่เสียงของเรา
เสียงพ่อใหญ่พาม คิดว่าได้เลี้ยวไปเห็นแต่เพิ่น
บอก
เออเด้ เพิ่นเลาะเลาะคันหน้าเพิ่น ดินก็บ่มีฮอด หญ้าพี่น้องเอ้ยอยากหญ้าแต่มันบ่มีหญ้านี่มันดินฝนตกแล้วมันบ่อยากอยู่คือว่าแหละ คันมีหญ้ายังว่ามันมีหากเนาะ
ครับ
มันซอย
งั้นมันก็หักหักเหมือนเดิมมันเลยตรงเนี้ย
ขนาดของเขายังหักให้เดียวยังหักสองเนาะ
อืม
ขนาดอะไร ควายเฮาว่าสิแทงเข้ามาได้ก็บ่ได้แทงจะเถอะ
มันไม่ใช่ขี้ๆนะเนี่ย ใช้ได้เลยอ่ะ
ของแท้พี่น้อง
แท้
นี่แหละชีวิตชาวไร่ชาวนา ผมว่าเฮ็ดหน้านี่เมื่อยก็เฮ็ดแนวอื่นอีกแหละ
อืม
ลุงว่าอยู่
ครับต้องดูแลนะ
เออมันต้องดูแล ดูแลกันอีกคนนึงแบบนี้นะคันนาขาดนี่ก็ ต้องสุดๆนะ
ธนาคารก็สนุกไง
อืมเพื่อสิได้กินผัก
เสียงใครวะมันเสียงเปล่า
เสียง เสียงไก่น้อย
บอก
เสียงไก่น้อย
ว่าเสียงเบา
เสียงไก่น้อยกับพ่อ ของแท้ของแท้พี่น้อง
ฮะ
แล้วเลยพี่น้อง โอ้ยพอสิแล้วโอ้ยน้องคอยปะ เฮาก็สิได้ไปหาไล่งัวไล่ควายเกินไปผูกเลยค่ำเลย ห้าโมงครึ่ง ประมาณห้าโมงครึ่งเลยพี่น้องเอ้ยไป งัวก็อยู่ลุ่มได้คันยามนี่แหละ อยู่ใกล้เด้คันยามมาเลยอยู่ใกล้ คันยามค่ำอยากผูกเลยลงมาไกล คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง พอกันไหมคลิปหน้าสบายดี